เดี๋ยวช่วงบ่ายจะรู้แล้วว่าใครจะเป็นเศรษฐีป้ายแดงใครจะถูกรางวัลที่หนึ่งเขาบอกว่ามันจะมีออร่าออกมานะฮะมันจะดูแบบสดชื่นใช่ไหมแต่ถ้ายังไม่มีแรงบันดาลใจครับเดี๋ยวพาคุณผู้ชมฮะไปดูต้นมะพร้าวแปลกกันหน่อยเขาบอกว่าคล้ายกับหัวช้างเลยนะ
เออ ลุ้นๆ ๆอา เอ๊ะฉันน่ะสิ ฉันน่ะสิหรือเปล่า <chuckles> ค่ะ โอ้โฮ
ตอนนี้ชาวบ้านในหมู่บ้านเนี่ยมาตามหาแรงบันดาลใจเป็นจำนวนมากครับนี่เลยฮะนี่คือต้นมะพร้าวน้ำหอมครับลักษณะแปลกทีเดียวแตกต่างจากต้นอื่นๆครับมันโผล่จากพื้นดินนะฮะลักษณะคล้ายหัวช้างสองตัวหรือว่าสองหัวม้วนงอฮะนี่นี่เออเหมือนทีเดียวนะฮะนี่
ค่ะ เออค่ะ
ส่วนโค้งคล้ายงวงช้างอยู่หน้าป้ายจุดเช็คอินรูปช้างป่า
อื
สวนป่าต้นคนสุพรรณวัดดงสลาจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับหลายคนก็บอกเป็นเสียงเดียวกันว่าไม่เคยเจอต้นมะพร้าวลักษณะแปลกแบบนี้มาก่อนเลยครับ
ม ค่ะ
งานนี้แน่นอนครับนักเสี่ยงโชคครับต่างถิ่นแล้วก็ในพื้นที่ครับนำผลไม้ครับไม่ว่าจะเป็นกล้วยอ้อยนะฮะไปเส้นไหว้นะฮะ
อืม
พร้อมผูกผ้าสามสีทำพิธีขอโชคขอลาภบางคนนี่เอาแป้งมาโรยด้วยนะเตรียมหาแรงบันดาลใจโรยปุ๊บก็เอามือลูบๆเบาๆเพื่อแรงบันดาลใจมันจะค่อยแบบปรากฏเป็นตัวออกมาอะไรประมาณแบบนี้
ค่ะ ต้องหานะ ค่ะ เออ
นะครับเราก็เลยไปสอบถามครับคนที่พบมะพร้าวหัวช้างเป็นคนแรกครับก็คือคนสวนของวัดบอกว่ามาทำความสะอาดแล้วก็ถางหญ้าตามปกติแต่ระหว่างนั้นนะฮะไปสะดุดกับมะพร้าวสองต้นนี้ก็เลยไปเล่าให้เพื่อนบ้านฟังจนร่ำลือกันไปทั่วหมู่บ้านหลายคนบอกว่าเออมันมีจริงเหรอเออตาฝาดเปล่าอย่างเงี้ยพอไปเล่าให้เพื่อนบ้านฟังปุ๊บครับเพื่อนบ้านก็แห่แห่เนี่ยมาพิสูจน์ด้วยตา
ค่ะ อาต้องเห็นเอง
พอมาถึงปุ๊บเอ้ามันเหมือนหัวช้างจริงๆก็เลยนะฮะโอ้โหนำของเนี่ยมาถวายให้ไม่ว่าจะเป็นอ้อยเป็นกล้วยที่บอกไปก่อนหน้านี้นะครับ
เออ ค่ะ อืม ค่ะ
นอกจากมาที่วัดแห่งนี้นะฮะมาเจอหัวช้างที่เป็นต้นมะพร้าวแล้วนะครับนักท่องเที่ยวยังสามารถมากราบไหว้ขอพรหลวงพ่อขุนด่าน
อืม
ซึ่งถือว่าเป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์และถ้าเกิดบนแล้วพรสมหวังก็ถวายดาบแก้บนตามความเชื่อด้วยนะฮะก็เป็นการตัดทุกข์ตัดกรรมตัดโรคตัดภัยนะฮะแล้วส่วนใหญ่นะฮะหลายคนก็มาตัดทุกข์ที่นี่เอามีดดาบมาถวายพอเอาดาบมาถวายปุ๊บพอหมดทุกข์เสร็จปุ๊บ
ค่ะ อ๋อเออ ค่ะ ยังไง
ไปขอโชคไง
อา
จากไอ้ต้นมะพร้าวหัวช้างต่อนะฮะ
จะได้ครบไงมาตัดทุกข์แล้วมาขอโชคต่อด้วยนะคะ
เออ ครับชมข่าวติดปากนะครับที่ออกอากาศสดแล้วบางครั้งคุณผู้ชมเนี่ยอาจจะพลาดไม่ได้ชมฮะสามารถไปติดตามได้ใน YouTube รับชมย้อนหลังนะครับไปชมเสร็จแล้วครับกด Subscribe ด้วยนะครับเดี๋ยวจะพลาดข่าวสำคัญแล้วก็ความสนุกสนานครับ